ขี้เหร่เนาะ
Snow White The Comedy ครับ
เพิ่งรู้หรอไม่งั้นเขาประกาศชื่อเธอตั้งแต่คนแรกแล้ว
ทำหน้าตาขี้เหร่
อยากดูภาพในกระจก
เห็นแม่อาย ซาร่า ซาร่า
แล้วล่างก็ตลก
อ๋อต้ากับพี่ต้า
หล่อหล่อเจ้าชาย
ได้หล่อไว้ก่อนเลยทีเดียว
พี่ตุ้ยก็ฮา รักเชียว
พี่เขาบอกให้ทำตาม character มันก็ยิ่งฮาไปใหญ่
อันนี้กำลังทำแป้ง กำลังติดได้อยู่เลย
เหรอ
โอ้ยชี
พี่ต้องเอาเสื้อไอ้บอยเดินขึ้นไปต่อพี่นึกว่ามีอะไรไอ้บอยบอกพี่ตุ้ยขึ้นไปข้างบนด้วยแล้วมันทำหน้าเครียดๆใส่มันก็โยนเสื้อที่มันใส่เอาให้พี่
ตลกอ่ะ เนี่ยค่ะ
ไอ้ห้อยตุ้ยดีไหมไอ้ตุ้ยห้อย
หัวเอียง
ไอ้บอยโหน
จะดู
บอยโหน
มาแล้วเธอ พอละอายอีกนะ
ตื่นเต้นเลย
ทำไปได้ยังไงท่าน
พออายอีกนะ
หน้าขาวขนาดนั้น
ทาแป้งทาแป้ง
เปิดกันไม่ต้องเกรงใจคนข้างบ้านกันเลยทีเดียว ถ้าอยู่บ้านเราแล้วแบบว่า เบาๆสิลูกคนข้างบ้าน
ใช่ มาแล้วนะน่ากลัว
เอาละ
อ๋อฉันอยู่ข้างล่างฉันแบบมันเป็นอะไร
<laughs>
ราชินีละคร
สวยค่ะ
ล่า
กระจกพิเศษบอกข้าเถิด
หมามันสู้เลย
ใครงามเลิศในปัตตภ
เด็ก
เฮ้ยบอยเจ๋งว่ะเราสอีงคนยืนเป็นวิ่งเลย
ก็สาวงามเหล่านี้น่ะสิ
นี
งามเลิศในปัตตภี
่
โอ้โห
ไม่มีใครงาม
อยู่ในอ่างน้ำด้วยอ่ะเพชร
อาบน้ำด้วยนะ
อะไรกัน อะไรกัน ไม่จริง ข้าทนดูไม่ได้ ข้าทนดูไม่ได้ นั่นไปแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว
สวยแล้วสวยมากอ่ะ
ดูมันดูมัน ไอ้ห้อยไอ้โหน ข้าทนไม่ได้เลย ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้านาย
โอ้โห
เยี่ยมมากพระเจ้าสงฆ์ก็ทำได้ดีมาก พอแล้ว เอาละ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะเจ้ากระจกพิเศษ บอกข้ามาสิว่าใครกันที่งามเลิศในปัตตภี
นี่เดี๋ยวชี้กันใหญ่เลย
ตัวนี้ละเด็ด เนี่ยอยากดูตอนเนี้ย
ก็สาวงามเหล่านี้น่ะสิ งามเลิศในปัตตภี
ไอ้โตโคตรทุเรศเลย
ไม่มีใคร เกิน
ตอนแรกก็ใครอ่ะ
ไอ้โตโคตรเกย์ดูไอ้โต ไอ้โตโคตรเกย์เลยดูดิ
อะไรกินจริงๆเลยนะ
โคตรเกย์เลยอะ
ไอ้ หอน
ใจเย็นครับ
ไอ้หอนฉันจัดการมัน
ได้ครับเจ้าอะไร โอ้
เกิด
มันจะ
ลงอ่ะ
เฮีย
เยี่ยม พวกเจ้าทำได้ดีอีกแล้ว พอแล้ว อุ้ย เอาละ คราวนี้เราจะได้รู้กันสักทีสิว่าใครกันที่ งามเลิศในปัตตภี
อะไรแล้วอะไร
ฉันเลยไม่ได้ดูตอนที่เธอเล่นเลย
เดี๋ยวได้อีกแล้วนี่
รีบวิ่งขึ้นเลยนี่
ก็สโนไวท์น่ะสิ งามเลิศในปัตตภี ไม่มีใครงามเกิน น้อยเจ้าสโนไวท์ลูกเลี้ยงของข้าสวยนักหรือคะ
อันนี้มันตอนไหนเนี่ย
ไม่ใช่แค่สวยนะ
โอ้ย
มาที่ก่อน ไปตามสโนไวท์มาหาข้าที่นี่เดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้าได้ โอ้ยไอ้โอ๊ต
เออมาดูยุ่งยุ่งหน่อยนะ ดูยุ่งยุ่งดี
เจครับเจ
ดูไม่ออก
นางเอกค่ะ
ไอ้วิน
คุณแม่คะสโนไวท์ขอไปงานปาร์ตี้ที่ปราสาทของเจ้าชายด้วยได้ไหมคะแม่ฉันไม่เรียกเธอมาคุยเรื่องนี้ และเธอนะไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเข้าใจไหมคือรู้ป่ะฉันเธอคือสโนไวท์
ไว้
อ๋อเข้าใจค่ะแต่ว่าสโนไวท์กลับมาก่อนเที่ยงคืนก็ได้นะคะคุณแม่
ผิดเรื่องเนี่ยผิดเรื่อง
ไม่ใช่ซินเดอเรลล่าไม่ใช่ซินเดอเรลล่าแต่เป็นสโนไวท์
ใช่สโนไวท์ มั่ว
อายสำอายจริงๆเลย รับไม่ได้ อ๋อ แล้วคุณแม่เห็นรองเท้าแก้วของสโนไวท์ไหมคะเฮ้ย จะบ้าตาย
ใจเย็นครับใจ
จะบอกว่าป้าเหรอนี่
ผมจะไปเรียกคนใช้ทั้งเจ็ดมา
ดีมาก
ใช่
ไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเข้าใจไหมคะ
ครับเก้าได้
เอาล่ะ ไปตามคนแคระทั้งเจ็ดมาเดี๋ยวนี้
มาคนแค่มา
บ้าเหรอไม่ได้จะสู่เพรียวไปตามมาโน่นโน่นคนแคระ
ไม่ใช่คนแค่
ไม่ใช่
โอเคไปโอเค โอเค โอ้ เฮีย ไหนคนแค่ เฮ้ยตาคุณ
ตกใจมาก
ตาคุ้นๆได้ยินหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณแม่
คนแค่นะคุณ
คุณแม่คะ
เฮ้ย
ฉันยังไม่รู้นั่นน่ะ
คนแคระทั้งเจ็ด
เรายังไม่รู้น่ะ
คนแค่ จะได้คนแค่
คนแคระ ไปค่ะ
ไอ้บอยหลุดเสียงไอ้บอย
มันก็ต้องเป็นคนแคระแน่นอนอยู่แล้ว เพราะนี่คือสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณหนู
ชายเสด็จแล้ว
เจ้าชาย เฮ้ยรอ เจ้าชาย เจ้าชายรอ
ใช่ครับ
โอ้โห นึกว่าเจ้าชาย โอ้เจ้าชาย
โอ้ยมีผักมีผัก
ขอรบกวนทุกท่านด้วย เรากำลังตามหาหญิงสาวที่เป็นเจ้าของรองเท้าแก้วข้างนี้
แต่เดี๋ยวก่อน
อินไปป่ะ
ถ้าใครสามารถใส่รองเท้าข้างนี้ได้ภายใน10 นาทีจะได้รับการอภิเษกสมรสกับเจ้าชายทันที
เอาล่ะ ใครอยากเริ่มก่อนดี
ดูสโนไวท์ โอ้ สโนไวท์ โอ้คุณแม่สโนไวท์ว่าแล้วเชียวว่า
ลืมบท
ลืมรองเท้าอีกข้างไว้ที่ไหนอ่ะ
ล่าหา ล่าหาดีว่ะ โอ้โหด้วยตาทำหน้า
ซินเดอเรลล่า
โอ้โห ตา
เอ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งพ้น
โอ้โหมีสลัดกลับคืนด้วย
ใจเย็นครับ
เจ้าชาย
แข็งแรงมาก
อุ้ยใส่ได้แหละเจ้าชายเขาใส่ได้
คุณมาหา
สมรสเลย
คุณมาหา
ก็ สมรสเลยดูพูด
เดี๋ยวก่อนพวกเราเนี่ยก็มีรองเท้าแก้วกับเขาเหมือนกันนะ
เสียงมันก็จะรีลั่นเลย
รองเท้าแก้วรองเท้าแก้ว
แก้วเรามาจากที่เล ที่จะป้าก็จากที่เล
แปลว่า รองเท้าแก้วมาจากชิลีแล้วไงต่อแค่นั้นแหละ
ก็มาจากเมืองจีน我的鞋子是从中国来
อันนี้ก็บอกว่ารองเท้าแก้วเรามาจากเมืองจีนแต่พูดภาษาจีน
รองเท้าแก้วอะไรขนาดไหนเอามาดูสิ
มั้ง มั้งนะ
ลงมาลงมาลงมา เฮ้ยตลกอ่ะ หยุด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 หัวเราะอะไรกันฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแล้วนี่สองคนข้างบนนั่นคือใครมาจากไหนเนี่ย
เราเป็นใครมาจากไหนเราไม่รู้หรอกแต่รองเท้าแก้วเราเนี่ยมันก็คล่องคอดีจริงเลย
เฮ้ย
เออ
เถียงกันก่อนพี่ขอตัวไปแปรงฟันก่อนนะ
ไอ้โดม รองเท้ากีฬาด้วยนะ
อ่าฮะ
รองเท้ากีฬา
อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
หยุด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 
อะไร ไม่รู้
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วขอถามกระจกวิเศษก่อนดีกว่า
ตาแบบตาเห็นภาพไปแล้ว เป๊ะ
เราเป็นใครกันแน่ในปัตตภี
<laughs> อ๋อ ลูกตาลเพชรบรูน่าตูนโดงเปิ้ลและก็เชอรี่ละสิ แล้วมีใครใช่อีกล่ะ
อังกอร์ไม้ตัดกันต้องตักต้องตัก
ครับเนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์รองสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญทั้ง7คนจึงมาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนนักล่าฝันที่ยังเหลืออยู่ตั้ง6คนให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อคว้ารางวัลแห่งชัยชนะ
มันใส่หมวกได้พอดีพี่ใส่หมวกไม่ได้นะลองใส่
มาครองให้ได้ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญทั้ง7คนอีกครั้งหนึ่งครับ
ถึงเนาะ อึ้งเลย
เอาละเรามาติดตามลุ้นกันให้ดีนะครับ
อยากจะเจอคนเดิมที่เคยเจอในเมื่อวาน ไม่ได้แบบเสียงต่ำอ่ะ
ตามันคอรัสแม่นมากเลยมันไม่หลบมัน ไม่พลาดเลย
ตรงที่เก่า อยากจะบอกเธอ สุดยอดอ่ะ พี่ลูกตาลเหรอพี่
ฮะ
คอรัสเด็ดมากเลยอ่ะ
มันไม่มีการฟังเสียงพี่เลยมันเอาของมันอยู่คนเดียวจนพี่ต้อง <laughs> ตอนยืนวงกลมอ่ะ
เป๊ะมากเลย แต่เขาเป๊ะมากนะพี่
แล้วมีกระชากมือด้วยเนี่ย ไม่มานี่ <laughs> สันลงมวยลือ ชิงกงช่วยลิงสัง บึงเลย ไม่ช่วยเลยจบ <laughs> ต้องไปท่อนแรกเหมือนเดิม อับอายอัปยศอดเขิน
อาย
อายดิ แบบทั้งท่อน อยากจะจบกลางเพลงเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะแบบสวัสดีครับไปครับ
แต่มันดูเหมือนพี่อ่ะพี่ลูกตาเลยหรือเปล่าแบบเขินอะไรแกแล้วก็เลยยิ้ม
มันไม่ได้อายลูกตาลอายมันทำไมเราที่ครูเป็ดเขาบอกผมอยากจะเถียงมันเปล่าครับผมอายตัวเอง ผมเคยเขินผู้หญิงที่ไหนอ่ะ
ไม่มันทำให้พี่ดูโรแมนติกขึ้นเยอะเลยอ่ะจะบอก
มันไม่ได้โรแมนติกผมเขินเนื้อเพลงครับ โอ้โหดูเนี่ยดอกเนี่ย ที่อยู่ๆมันปื้ดขึ้นมา ตกใจอ่ะ
ไป
ฟังนะ โอ้โห แบบโคตรบาดหู
ด้วยตาตัดผมมากเสียดายอ่ะสั้นเหลือแค่นี้
ลืมเนื้อ
โอ้ยใกล้ถึงยากแล้ว
ชีวิตบัดซบจริงๆ
รีโมทเอารีโมทอะ
ขอบคุณตาด้วยครับขอบคุณตาด้วยครับ